หมายนี้งัดโหดเหมือนโกรธอะไรมาไปดูกัน สวัสดีครับนะเจ Lurecnx นะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อยู่ที่หมาย บ่อเก็บน้ำนะครับเพื่อนๆบอกเลยครับหมายนี้คือลับสุดๆไอผมก็ตีย้ำอยู่โคตรจะนานนะเพื่อนๆกว่าจะเจอตัวนะครับ บอกเลยบ่อแบบนี้ครับไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับตกปลาช่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่จะลึกนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่ากบยางนาตาชานะครับ action นี่คือเล้าสุดๆ เรียกปลาได้แบบโคตรจ้าบ ดูจากการงัดนะครับบอกเลย
นี่
เบรกหวานเจี๊ยบรอกที่ใช้นะครับ ก็เป็นรอกบิลเลียนนะครับเนี่ยเห็นไหมบอกเลยว่ากิ๊กเสียงคือแบบหวานสุดๆ
เรียบร้อย
กัดกบยางนาตาชานะครับบอกเลยไม่รอดทุกตัวครับเพื่อนๆ
กบยางนาตาชา โอ้ สุดยอด นี่ นาตาชา ฝากไปด้วยครับ
นี่กบยางนาตาชาตัวใหม่นะครับ ของทางค่าย Lurecnx นะครับฝากไว้ด้วยครับ กบยางนาตาชานี่ ไปจัดไป let's go.